มักกะจังหวะ หลาบอด
ครับ ครับ
ไว้ได้มาจังไหนมาโพดมาโพดชลาดิแหม่
พ่อให้มาครับ
ไว้มุดพอจังไหนมาดีกระดอกกระเดียแขนบอดเอ้ย
ครับ
จะว่าจังสันจังทีทอลา
ครับ
ถอดผ้าป้าให้ย้ายจักของสองกองเนี่ยเอา
จะไปทอดผ้าป้าจะได้ถึงหันสิว่าฝืนโรคบาลพุนจริง
โชว์ตายแล้วเว้ย
โอ้มันใหญ่ดีไหมพ่อ
ไว้เที่ยวมา
เอาเอานางลงครับไปนางลงก่อนครับ
โอ้ย
เจ้ากับมาบอกแล้วถอยเนี่ยเนาะ
เออเอาเอาผมเรื่องผมเรื่องโทษที่โทษที่ครับ
จะว่าเป็นน้ำกูนั่นล่ะ
เออ หากินสนิทเอาเนาะ
เอาคุณหมอครับวันนี้หอคิวคุณหมอแสดงความสามารถให้พี่น้องตัดสินแล้วครับ
ฮอดแล้วบ่จ้า
วันนี้คุณหมอจะมาร้องเพลงของศิลปินหญิงท่านไหนครับ
ร้องเพลงหญิงหนูร้องไม่ได้ค่ะหนูร้องเพลงแต่เพลงผู้ชาย
เอาเอาเชิญเลยครับบอกเป็นว่าเชิญเลยครับ
ร้องเพลงผู้ชายได้อยู่เนาะจ้า
เออเชิญเลยครับ
ดนตรีกับรู้ใจ มวน ขอเสียงด้วยค่ะ อุ้ย ขอกันด้วยค่ะ
เงินฟรี
โอเคดอก ขอเสียงคนหนีเคียวหน่อยค่ะ เฮ้ยพี่น้องค่อยหลายค่ะ
เธอเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์รอยยิ้มเต็มดวงใบหน้า น่าอิจฉาเสียจริงหรือนั้นแขกมามากมายหญิงชายนับได้
ถ้าเจ้าเปิดยูทูบ
เกือบพัน คำลงเขาคงสุขสันต์ไม่ต้องบอกก็ คงจะรู้
เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงนาง คิดเห็นหน้านวลนางสุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์คืนหมอนไว้เก่า ที่เจ้านั้นเคยหนุนนอน บัดนี้ไม่
หากินสิมึงเอ้ยกลัวเป็นผู้ใดมาลองตัดคิ้วจะได้มาลองรัดคิ้วพี่น้องกันแล้วฟังมวนมวนๆแหม
ยังอ่ะ เออ
เอา มึงเป็นบ้าสัตว์บ่เยี่ยนี่แหม
เสียงหาอย่างสาว
นี่มึงได้เอ็นกายลงนอนสมใจมึงบ่บัดนี้
ตายแล้วมึง
มึงจะได้สมาลองรัดคิ้วกูจังหัน
โอ้ ว้าว คันโซคูณสอง
นิสัยบ่ดีสิแตกยาเบาหวานบ่พอแต่ละมื้อได้กินฮอดโปรตีนกูมึงเป็นจังไหนบัด
จะไปหาแทรกเพลงเขา
จะได้เป็นจังซั่น
เอาเสียงหมูผู้ใดรู้บัดจับซอยกันเด้อ
ว่าเป็นหมูอันนั้นเพิ่นจับสลาก
หมูหลุดมาที่ตลาดสันตัว
หมูจับสลาก
ว้ายบ่แม่นงานศรีสะเกษจักชุดน้อยใหญ่กระดอสวนสนุกเล็กน้อยเรียนผู้นั้นรถใต้ถังมุนวุ่น
โอ้ยมันบ่มีดอกรถไถถังนั่นน่ะก็ไปเบิ่งมาแล้ว
บ่มีจังไหนจังหวะบ่มีสันบ่ บ่มีมันสิแม่นมอเตอร์ไซค์เด็กน้อยวัยรุ่นตัวมันขี่รถเองคือหยังวางเว้นนี่วุ่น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 อยู่
พุ่นน่ะไฟรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปไกลๆพุ่นน่ะเสียงอยู่นี่ไม่ได้เดี๋ยว
เสียงพอรถมันเสียงดังเล็กน้อยมันแต่งพอรถมัน
ผัวข่อย
เสียงดัง
เอาผัวข่อยไปยังอ่ะน่ะ
เอา
ห่วยมันแม่นอยู่
แย่ง
ไอ้คนละว่ามันเสียงทอรถ
โอ้ยบ้านเนี้ยเขาลองเขาล่ำเตี้ยโคพวกเจ้าไหนจะมานอนไหลตายอยู่นี่
อันอยากนอนคือบ่ไปนอนโรงพยาบาลค่ะ
เอามื่อนี้แจ้งสิมาห้องเพลงผู้ใดครับ
ของอาจารย์ลุงโรจน์เพชรทงไทยครับ
อ่ะแจ้งครับมาลุงโลดเพชรธงชัยให้แจ้งแสดงความสามารถครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันไอโคศก
ครับ
ผมหาแนวร่วมได้บ่ครับ
เอาเลยเอาเลยครับ
อ้าวขอเสียงคนโสดหน่อยนั่นล่ะเกิดมาผู้ให้หลายเลยวิ่งผัวว่ะ
เฮ้ย ก็รอ
ชีวิตหมู่เราเป็นโดดโดดเดือของหลวงเห็นอาไปตาจุนไม่ได้ของนาเกิดมาคนก็ผู้ห้าไม่ถึงกันตายทำอะไรทำงานคนมาคนเธอว่าธรรมดาเพราะคนนี้สา
ไม่หยังล่ะ
ก็นา นาไปบ้าน
เสียงรถเสียงรถ
กับมาทำงาน
อาจารย์
เจ้านาย
พอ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 
ลายบ่เดียวเลย
อยากจะเศร้าเงียบเงียบเงียบพอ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 
จึงไม่ต้องมา
รถตามคน
มอง
จ๋าช่วยเมียหนูหน่อยจ้า
รถตามฉันบ่
เราเป็นอย่างเนี่ย
ชีวิตด้อย
เบาหวานความดันจ้า
เออเบาหวานความดัน มันเป็นอย่างนี้
อันอันเบิ้งอันนั้นซอยข่อยแน่
เบิ่งรถฉัน
บ่นั่นอยู่ทางหลังเจ้าหันแหม
ฮะ
อยู่ทางหลังเจ้าหันน่ะ
ขอที่